โอเนจังโอเนจังอยากมีพี่สาวจัง
อะไรนะ
ไอ้ภูมิอยากมีพี่สาว
อยากมีพี่สาวจัง
โหยเฮียกูเป็นพี่ชายมึงกูร้องไห้แล้ว
อย่างน้อยถ้ากูมีพี่สาวพี่สาวกูเขาจะมาเอ็นดูกู
จริงเปล่า
เออจริงเปล่า
เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้กูโดนพี่ตัวเองด่าแล้ว
มึงก็ให้บิ๊กไปแปลงเพศดิ
เว้ยเหอะไอ้เหี้ย หน้าแม่งเหมือนกูกูเห็นแล้วกูก็เอียนพอแล้ว
ถ้าสมมติวันหนึ่งมึงพี่ตัวเองทำไงวะ
ไอ้บุ๊กอย่าทุเรศดิไอ้เหี้ย
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
ไอ้สัส
แบบมึงเมาเมาเงี้ย
จังไร
ไอ้บุ๊ก
แบบเมาเมา
บุ๊กอย่าทุเรศบุ๊กอย่าทุเรศ
ไม่ มึงฟังกูแบบมึงเมาเมาเงี้ยแล้วมึงแบบ
ไอ้บุ๊กอย่าไม่ฟังไม่ฟัง อ่ะแล้วถ้ามึงอ่ะแล้วถ้ามึงอ่ะมึงทำยังไงมึงทำไงเป็นมึงทำไง
กู
ไอ้บุ๊กไม่มีเออไอ้บุ๊กไม่มี
ไม่กูไม่มีพี่อะดิโทษทีกูไม่มีวะโทษที
เอามึงวันมึงอ่ะมึงอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะแล้วมึงทำไปแล้วมึงทำยังไงอ่ะ
ไม่เอามึงตอบมาถามกูก่อนดิกูถามมึงก่อนอะมาย้อนกูทำคุยเลยอะ
กูไม่ตอบมึง <laughs> เดี๋ยวนี้ยอกย้อนเดี๋ยวนี้ยอกย้อนไอ้เหี้ยเมียเก่ากูโดนแม่งพูดอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยกูเถียงไปแม่งบอกมึงย้อนกูเหรอกูเอาไอ้เหี้ยนี่เป็นแม่กูไอ้สัส
มึงยอกย้อนเหรอ
กูงงเลยไอ้เหี้ยกูพูดไปเออมึงย้อนกูเหรอ
ช็อกดิช็อก
กูช็อกเลย นี่อะไรเนี่ยกูบอกแล้วกูเจออะไรมาโหดร้ายมาเยอะแล้ว สัตว์ยอกย้อนกูก็ผิดทำเหี้ยอะไรกูก็ผิด
ไอ้เหี้ยกูพูดคนเดียวตั้งนาน
อะไรเปิดแล้วเปิดครับพี่
โอ้ มาว่ะ
มาว่ะ
ข้างหน้ากู
โอ
three อ่ะ
้
บกให้ข้างกลางซ้ายตัวนึง
เอ้า
อ๋อเฮีย
ที่อยู่ขวากู
บุ้ม ตัวเดียวอยู่ข้างหน้าเพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนหน้าประตูลงไป defuse เลย มาว่ะแต่เราจนชิบหายว่ะ
เฮ้ยมาว่ะเพื่อนโหดจังวะ
ใช่
จะเอ๋โผล่หน้าเข้ามา
อะไรวะ เฮีย สวย เฮีย
มาดีสัตว์
ได้อยู่ซ้ายตัวหนึ่ง เฮีย
มาดีสัตว์
มาดีสัตว์
ไอ้แฟดใส่หน้านี่แก้ไงก็แก้ไม่หายวะ
More and more.
ก็คนไทยปะเนี่ย
ไม่น่าใช่ปะสำเนียงไงไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไอ้นี่กันไอ้นี่กันไอ้นี่จะกันไอ้นี่จะกันไอ้นี่จะกันเฮ้ยบังเหี้ยอะไรไอ้สัตว์จะไปเอาปืนไอ้
ลองถามดิ โอ้ เฮ้ย
เราไม่ได้ปืน
เหี้ย คุยแล้วกูไม่ได้ปืนเลย
อะไรมึงดูในตัวมึงดิอะไรในตัวมึงอ่ะ
ก็กูเพิ่งซื้อเมื่อกี้ไงเวย
มึงยืนอะไรมาบอกมั่วซั่ว
ยิ้มอะไรมาบอก
เหี้ยกูไม่ทันเลยสัตว์
ต่อคิวช้าก็โทษทีเลย
เฮ้ยสวยปุ๊บเข้ามาเข้ามานี่อยู่ข้างบนนี้เลย bomb drop bomb drop bomb drop
แม่งอยู่บนอยู่อ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว op แน่
เอ้ยขวา
low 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 กูยิงโดนอยู่
เอ้ยเมื่อกี้มันโยกหัวใส่มึงว่ะ
ไอ้ชิบบูพี่อะไรวะ
ไอ้บูมเป็นเหี้ยอะไรชอบแฟดใส่หน้าตัวเองวะ
ไอ้บูมเล่นเชี่ยอะไรวะ
กูไม่ได้แฟดใส่หน้าตัวเองมันโดนแฟดศัตรู
แฟดมึงอีกควาย
โอ้ยมึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็นมึงตั้งแต่มึงปัก ดูทุกช็อตอะ
ทุกช็อตเลยเหรอพี่ จีปูเตโซ โปเตโปเตโซ อาอา ไอ้บูเฮ้ยบุ๊กมึงเล่นอย่างนี้กูไม่เล่นด้วยแล้วกูพูดแค่นี้แหละเฮียกูงอนจริงกูพูดจริงไอ้เฮียกูไม่เล่นด้วยแล้วแพ้เพราะใครแพ้เพราะบุ๊ก
เฮ้ยเพื่อน เขามันหัวบุ้มเขามันหัวเขามันหัวฆ่าดิ สวยแล้วก็มีในห้องอ๋อห้องตาย
อืม ว้าวให้เนี่ยถ้าเลือกกูไม่โลนะกูเล่นง่ายมากเลยอะ
ถ้าเลือดไม่โลก็ตายเหมือนเดิม
แป้งยิงกู โอ้เอ้ยเนี่ยแบ็คบ็อกโฮเนี่ย ความผิดของใคร ยอมรับมาซะ ให้โอกาสพูดคำว่าขอโทษมึงพูดคำขอโทษเป็นไหม
มันจะออกมาอีกคำหนึ่งดิ
คุย
ขอโทษอ่ะขอไข่ออ่างอ่ะ
เฮ้ยมีป่ะขอโทษกูไม่ผิดกูไม่ผิด
มึงผิด
กูไม่ผิด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บุ้ม บุ้มบุ้มบุ้มข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอาดิ ไอ้หมองโอ้โหไอ้แม่เอ้ย
ไอ้บอกแม่งเอ้ยไอ้แม่เอ้ย
โลโลโคโลอ่ะ
ไอ้บอก ไอ้บอกแม่
โลจริงเหรอกูยิงโดนนะเว้ยเมื่อกี้
ไอ้บุ๊กมึง เออบอกแม่ความผิดที่บุ๊ก
โอ้
มันหายไป
กูว่ามึงข้างหน้ามึงซื้อ P250 เล่นดีกว่าเพื่อน
ไม่ผิดเพราะบุ๊กบุ๊กทำไมมึงไม่ยิงวะโลโลโคโลอ่ะตัวเนี้ย assist กูอ่ะบอกเลย กูบอกแล้วโคตรโลอ่ะ บอโฮเฮ้ยบอโฮ
อะไรเรียกกูไหม
ทำไมบอโฮทำอย่างนี้
เป็นด่านที่ผมไม่ชอบไปดิพี่ชายพี่ชายเรียกตาได้ปะล่ะ
อะไรนะ
พี่ชายเรียกตาได้ปะล่ะ
ใช่เล่นอีกตา
คืออะไรนะ
เรียกตาได้ปะล่ะพี่ชาย
ก็นี่ไงราวต่อไปนี่ไงโอ้ยตาอ๋อ
ไม่ใช่
มันจะ5 ทุ่มแล้วว่า
ทัน
โปรเจกต์กูจะตายแล้วว่ามึงมาดอมโดนอาจารย์ด่าแทนกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้โดนด่าแล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกมึงไม่พอมึงจะโดนด่ามึงโทรหากูได้ปะล่ะบอกอาจารย์ด่า
เออ
ผ่านโทรศัพท์อะ
จะได้ขาค้ากันไง
แต่กูน่าจะเจ็บสุดเพราะว่ากูจะจบไหมกูก็ไม่รู้กูดีแม่กูถามไปกูคำนึงว่ามหาลัยอื่นปิดแล้วทำไมมหาลัยบูยังไม่ปิด ไอ้เหี้ยแบบ what the fuck มากเลยเหี้ยเอ้ยคือบนมหาลัยทุกบนโลกมันก็ไม่เหมือนกันหรอก
ข้างหน้าบุกตัวนึง
เห็นแล้วนี่นี่นี่
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ออกไปหนึ่ง
มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
เป็นไปได้
อะไร
สวย
เอ้ยโอ้โห เปิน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 
เทคคอร์
โอ้ โหนะพี่โหดจังเลยครับบวกให้คะแนนให้เลยกูกด report ให้แล้วให้กดคอมเมนต์ดิพูดผิดนี่ให้ emote คอมเมนต์ ให้แล้วนะให้มีรูปยิ้มเยอะๆจะได้ยิ้มเยอะ
พูดที่อะไรคนเดียวอะ
มึงรอมันดักท่อนะบุม
แบนแพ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 น
อ๋อโอเค เหมือนจะอยู่ซ้ายบุมเปิดประตูไปซ้ายอ่ะ ข้างหน้าเลย defuse หลอก defuse หลอก defuse เลย สวย
เก่งมากเก่งมาก
ผมว่าขอบใจไม่ต้องชม
ไม่ชมมึง
อ่า เก่งไม่พอยังหน้าตาดีด้วย
ใครชมมึงวะ
บางทีการที่เราหล่อมันก็เครียดนะเว้ย
อะไรมันเป็นเฮียอะไรเนี่ยบูมฮะ
เราอาจจะเผลอไปคุยกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งแล้วทำให้เขารู้สึกแบบสิ่งที่เราไม่รู้
แล้วเขาก็ไม่ตอบมาไอ้เฮีย
เขาอาจจะชอบเราไงมึงเข้าใจว่าคือเขาเขินแบบไอ้เหี้ยถ้าชีวิตนี้กูมี
ชอบเขินเกินเหรอ
ผู้ชายหล่อแบบเนี้ย ไม่เอาว่ะเขาไม่เหมาะกับกูเกินไปอะไรเงี้ยเขาหล่อเกินไปอะไรเงี้ย you know
มึงควรดีใจหรือเศร้าวะนั่นน่ะหล่อ
เออ
ข้างนอกโคตรเยอะเพื่อน
เกินไปจนเขาไม่คุย ดูให้บุ๊ก
โอ้ยเฮียเอ้ยกล่องแดงเพื่อน
ตายมีตัววันมาออนไหม บูมออฟล่าสุด
เนี่ยอยู่หลังแดงเนี่ย
บูม ตาย สวยเพื่อน
บูมกูฝากเก็บออฟได้ปะ
แก็บ
เก็บออฟอะเก็บออฟอะ
ไหน
ไอ้ศพมันไงศพมันอะ
นั่นแหละศพมันมาแล้ว
ไม่มีไหนออฟวะ
ศพมันอะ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 
มันซื้อเอฟโฟกูด้วยนะ
ไม่มีตังค์อะดิ
โอ้ตั้ง3,300 3,300ปืนมัน 2,900 เอง
ไอสัตว์มึงมีตั้ง8,000 มึงเก็บไว้ฝากบัญชีเหรอไอ้เหี้ยฮะรอดอกเบี้ยไปปาล์มไอ้สัตว์ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงอยากได้ออฟไว้มึงต้องเอาสไนเฟดไปมึงอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าโดเอาสุดนะแม่งได้เลย
ใช่ไอ้เหี้ยโทษเลย โอ้ยเหี้ยมันอยู่ไหน <laughs> หรือว่ากู10 วิอะดิไอ้เหี้ย
รอบแรกแม่งไม่เชื่อรอบสองแม่งก็ไม่เชื่อ
เข้ามาเลยบุก สวย มีเข้ามาอีกตัว น่าจะนะ สวยบุ๊ก อยู่ดีได้เฉยอะไรวะอ๋อแต่แม่งสามตัวอยู่
ข้างบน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 
สวย
ไม่น่าได้ว่ะ
<laughs> ไม่น่าได้วะ
โอ้รอดูก่อนเถอะพ่อหนุ่ม
ครับพี่ชาย
ผมมาระดับตัวตึงตัวเปิดเลยนะเว้ยอย่างเงี้ย
ตัวหลังประตูหลังประตูหลังระวังมันมี smoke defuse นะ
อืมเป็นไงล่ะ
เขาไม่ได้นับคิวดิเขานับราวที่ชนะดิถ้าเกมมันชนะที่คิวมันก็นี่ดิ
อืม
แต่นี่มันชนะที่ราวดิ
กูจะรู้ไหมล่ะว่ามันมีที่ defuse พอแฟดใครวะ
ข้างหลัง
โอ้โหโคตรเยอะอะสามตัว
บูมบูมข้างหน้านี่
ข้างใน
มึงเห็นขาไหมเมื่อกี้
เกวแล้ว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 มามามาปั๊บตาย ข้างหน้าตาย
โอ้ยโคตรแม่นไอ้เหี้ยโคตรคม
บูมบูมลงเอาปืนลงเอาปืนลงเอาปืนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปข้างบนข้างบน
กูสมมติไปละติดปะวะ
อุ้ยโอ้โหเอ้ยบ้าน
โอ้โหไอ้
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ยุง
มาดิ
เหี้ย ไอ้กอดไอ้สัตว์ของแท้ของแท้แท้แช่วับ
โห สอดแค่เลยอ่ะ มึงรู้จักต้องเพราะว่าไปไอ้เหี้ย
ของแท้
ไอ้เหี้ยห้าหัวไอ้สัตว์
ห้าหัวเลย
เออห้าหัวดิเหี้ยอยากเห็นหัวที่หกป่ะ
แล้วบุ๊กมองหน้าไอ้บูมไหมวะ
อยากเห็นหัวที่หกป่ะอยาก
อย่าพี่เล่นบุ๊กกูไม่เล่นกับมึงแล้ว
อุ้ยลั่นลั่นลั่น
ไอ้บุ๊กแม่ง
No, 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 no.
Tell him
ลั่น
not me bro
มือพี่ลั่นไปเอง
เนี่ยโอ้กูตายตายเพราะโมโห
อะไรโทษไปเรื่อยอยากยังไม่เลือดยังไม่ลดถึง10เลย
ไม่
มึงตามไหนบูม
แถวไปจะลงไปอะไรอ่ะ
แถวจะ
โดฝากบอมได้ปะ
ได้โดดลงมาได้ หน้าประตูกูตัวนึง ข้างนอกกูเลย
เอาสไลด์มาล้างตากูที
ขึ้นไปข้างบนไป สวย
นี่เรานึกว่าจะตายแล้วแหละ
ทำไมรอย่ำกูดิกูตายรอย่ำกูดิเฮียใช่ล่ะ
รอเลือด
รอย่ำกูดิ
รอเลือดมึงเหลือหนึ่งอ่ะกูจะได้ปาระเบิด
รอย่ำกูดิ
ไปหรอก
นั่น
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ต้องมีสองบูลเลต
อย่า
เข้าบน
มาดิ โอ้ยหลังแม่งรัดมาเยอะเลย
ยังอยู่ข้างบนบุ๊ก
บุ๊กระวังหลัง บุ๊ก
โนสโคป
บุ๊ก
ตอนรีได้ป่ะล่ะเพื่อน
ไม่เป็นไร
ระวังข้างบนด้วยนะไอ้ต้าน่าจะไปข้างบนละโอ้แม่งไม่ข้างบนละข้างหลังตัว ผมดิ้งมันไป ตายละตัวดิ้งตายบูมหลังมาหลังมาหลังมานั่นแหละเอามันให้ได้ สองตัวบูมข้างในตัวข้างในซ้ายตัวท้าย ถ้ามันเข้ากันได้อะ มาดิสวัสดีครับ
เหี้ยกันเนี่ย what the fucking shit man
report เลยครับ report เลยครับ report เนี่ยโมโคที่ออกไปครับคนไทยครับ
Report เลยครับ report เลยครับ report เนี่ยบอกโค้ที่ออกไปครับคนไทยครับ
อะไรไม่ใช่กูไม่ได้
toxic ครับ
toxic
เอ้ย
กูไม่ได้ toxic
เออกูไม่ได้ toxic
ไม่